กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ Evolution ปี 2025 ก็เป็นศึกหญิงล้วนนะทุกคนอันนี้เนี่ยจะไม่มีคู่ผู้ชายเลยสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับแต่ว่าผมคิดว่าทุกท่านคงรู้อยู่แล้วแหละว่าศึกนี้เป็นศึกที่ทำขึ้นมาเพื่อยกระดับมวยปล้ำหญิงนะครับก็มาดูกันว่าศึกนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับวันนี้ครับคู่แรกชิงแชมป์ Women US Champion ไลล่าวาคิเลียเจอกับเบกกี้ลินช์เจอกับเบลลี่นะครับ ตัวแมตช์ออกมาค่อนข้างดีเลยครับทุกคนคือเราชอบการเข้าออกของนักมวยปล้ำในแมตช์นี้มากๆนะครับมันเข้าออกกันได้อย่างถูกจังหวะทั้ง3คนเนี่ยมันมีความแบบอยากเอาชนะกันตลอดทั้งแมตช์นะครับบิวความเดือดความโกรธแค้นที่แสดงกันออกมาทำให้ตัวแมตช์มันน่าติดตามครับแล้วมันมีอารมณ์ร่วมด้วยมากจริงๆในหลายๆช่วงของแมตช์ครับก็ทำการลุ้นได้ดีและช่วงจบก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันตอนจบครับเบกกี้ลินช์รวบกดเอาชนะไปได้ ในด้านของแมตช์นี้นะครับต้องบอกว่า ตัวแมตช์เนี่ยทำออกมาได้ดีและมีอารมณ์ร่วมกับเนื้อหาในเรื่องในแมตช์เป็นอย่างมากนะครับการตบหน้ากันง่ายๆอะไรแบบเนี้ยทำให้มันเห็นถึงความดุเดือดของแมตช์ทุกคนแบบไม่มีอะไรเลยครับลุกขึ้นมาตบหน้ากันด่ากันต่อยกันตบหน้ากันมันเป็นอะไรที่แบบมันเข้าใจง่ายและมันสื่อสารอารมณ์ได้ดีนะครับการเข้ามาคัดของแต่ละคนในจังหวะสำคัญเนี่ยมันทำให้การลุ้นทุกๆครั้งมันมีความหมายมากขึ้นนะครับเวลาที่ใส่ท่าใหญ่อะไรต่างๆพวกนี้แล้วมันมาขัดในจังหวะที่สำคัญมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่า อีกนิดเดียวเท่านั้นเองและทั้ง3คนเนี่ยก็มีส่วนร่วมซึ่งกันและกันตลอดทั้งแมตช์ทำให้ตัวแมตช์เนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวตลอดนะครับไม่มีช่วงไหนที่เฉื่อยเลยในด้านของเนื้อเรื่องครับเรามองว่าเบกกี้ลินเนี่ยน่าจะมีผู้ท้าชิงคนใหม่หลังจากนี้นะครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเรื่องราวของ2คนนี้เนี่ยมันเดินทางมาค่อนข้างที่จะนานมากๆแล้วนะครับการมีผู้ท้าชิงคนใหม่อาจจะเป็นการเปลี่ยนรสชาติที่ดีส่วนในด้านของไลล่าวาคิเลียกับเบลลี่เนี่ยคิดว่า2คนนี้อาจจะมีเนื้อเรื่องกันต่ออีกนิดหน่อยหรือเปล่านะครับเพราะว่าไอ้เรื่องของเพื่อนเรื่องของอะไรพวกนี้มันยังสามารถเล่าต่อไปได้หลังจากนี้นะครับต้องมาดูว่า เบลลี่หรือว่าไลล่าวาคิเลียเนี่ยจะมีคนใดคนหนึ่ง turn heel หรือเปล่าจากเนื้อเรื่องของความเป็นเพื่อนความเป็นอดีตเพื่อนอะไรแบบนั้นนะครับ คู่2ครับชิงแชมป์ NXT Women Champion เจสซี่เจนเจอกับจอร์ดินเกรช ตัวแมตช์ออกมาโอเคนะครับต้องบอกว่าจอร์ดินเกรชเนี่ยทำหน้าที่ได้ดีมากๆทุกคนทั้งในด้านของพละกำลังและจังหวะต่างๆการเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยคือดูดีมีฝีมือเลยนะครับทำให้ตัวแมตช์ในหลายๆจังหวะเนี่ยมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมรวมทั้งการแสดงจุดเด่นในด้านของพละกำลังครับก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันส่วนในด้านของเจสซี่เจนเนี่ย ก็ดูมีการปล้ำที่ดีขึ้นจากช่วงแรกๆนะครับแต่ก็ยังมีหลากหลายจังหวะที่ตามไม่ทันมันก็เลยทำให้ตัวแมตช์มีการสะดุดอยู่เป็นช่วงๆนะครับอาจจะไม่ได้เยอะจนน่าเกลียดแต่ว่ามันก็สามารถทำให้ดีกว่านี้ได้นะครับตอนจบเจสซี่เจนฟันศอกกดนับ3เอาชนะไปได้นะครับ คู่ 3 ครับ ชิงแชมป์ Women Tag Team Champion Charlotte Flair Alexa Bliss เจอกับ Judgment Day เจอกับ Kabuki Warrior แล้วก็เจอกับ Zaria Soluka นะครับ ตัวแมตช์โอเคนะฮะ คือเราชอบความตื่นเต้นในช่วงที่มัน tag เข้ามา ไอ้พวกจังหวะ flyer ที่เข้ามาต่อยต่อยต่อยใส่ท่าใส่ท่าใส่ท่าอะไรแบบนั้นนะครับ มันทำได้ค่อนข้างดี แต่นอกเหนือจากนั้นอ่ะมันไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ทุกคน ท่าต่างๆที่ใส่ก็มีหลายจังหวะที่ดูงงๆนะครับ ทีมที่มาจาก NXT เนี่ย ดูมีแววที่จะใส่ท่าสวยๆ แต่ว่าก็แทบจะไม่ได้มีบทอย่างจริงจังสักเท่าไหร่นะครับ คือเหมือนแบบได้spot น้อยกว่าคนอื่นๆน่ะ รวมทั้งการที่ตัวแมตช์มันสั้นมากๆครับ มันก็เลยทำให้แต่ละคนได้โชว์ของน้อยลงไปอีก ซึ่งก็น่าเสียดายนะฮะ ส่วนในด้านของตอนจบเรารู้สึกว่ามันจบดื้อๆเกินไปหน่อยนะครับ ไม่ได้แบบมีการบิวอะไรมากมายนัก ตอนจบราคิวโรดริเกสใส่ Tejana Bomb กดนับ 3 เอาชนะไปได้นะครับ ในด้านของแมตช์นี้ฮะแน่นอนว่าเราคิดว่ามันจะต้องป้องกันแชมป์ได้อยู่แล้วทุกคน เหตุผลก็เพราะว่า มันยังมีลีฟมอร์แกนที่ต้องกลับมาก่อนนึกออกไหมเพื่อเดินทางในเรื่องของแชมเปี้ยนของเธอต่อไปนะครับหรือจนกว่าจะหาทางแก้ไขเรื่องนี้ได้แบบจริง ๆ จังๆอ่ะความ full team ของ Judgment Day มันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น ทุกคนเพิ่งจะถือแชมป์อ่ะนึกออกไหมทุกคนเพิ่งจะถือแชมป์มีเข็มขัดกันหมด ผ่านมา 2-3 สัปดาห์จะตัด moment นี้ทิ้งไปดื้อๆมันก็ยังไงยังไงอยู่นะครับมันน่าจะเลี้ยง moment นี้ไปได้อีกสักหน่อยนึงแหละ เพื่อให้ Judgment Day เนี่ยมันดูโดดเด่นมากขึ้น แล้วก็ Raquel Rodriguez รวมทั้ง Roxanne Perez เนี่ยก็จะได้มีบทบาทที่มากขึ้นนั่นเอง หลังจากนี้นะครับเรื่องมันก็คงเป็นแนวที่ว่า Raquel Rodriguez ครับยอมรับ Roxanne Perez มากขึ้น ก็จะมีความกลมเกลียวกันมากขึ้นในกลุ่มนิดหน่อยแหละก่อนที่จะมีเรื่องการเปิดศึกกับคนต่อๆไปนะครับแล้วก็ต้องมาดูกันว่ามันจะลากยาวไปถึงตอนที่ลีฟมอร์แกนกลับมาหรือเปล่า หรือว่าจะเสียแชมป์ก่อนหน้านั้นนะครับ คู่ 4 ครับ ชิงแชมป์ WWE Women Champion Tiffany Stratton เจอกับ Trish Stratus ตัวแมตช์โอเคนะครับในแมตช์เนี่ยมันมีอะไรหลายอย่างมากทุกคนและต้องให้เครดิตกับทิฟฟานี่เต็มๆนะครับทั้งการประคองแมตช์การประคองท่า การยอมเจ็บทุกๆอย่างเนี่ยมันทำออกมาได้ดีมากๆท่าต่างๆออกมาสมบูรณ์เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นเพราะว่าทิฟฟานี่เป็นคนรับท่าเหล่านั้นนะครับมันก็เลยทำให้ท่าเนี่ยออกมาสวยมากๆ ฝั่งของทริสตาตัสเองครับถึงแม้จะได้โชว์ของโชว์ท่าจนครบ แต่มันก็ยังมีจังหวะหลาย ๆ ช่วงที่ดูสะดุดดูไม่ไหลลื่น มันมีช่วงที่แบบเร็วเกินไปบ้าง ช้าไปบ้างนะครับซึ่งก็เป็นปกติของคนที่ไม่ได้ปล้ำนานๆ นั่นแหละก็พอเข้าใจได้ แต่ว่าโดยรวมแล้วครับก็ถือว่าออกมาค่อนข้างที่จะดีนะฮะก็เป็นการกลับมาเพื่อผลักดันคนรุ่นใหม่ ตอนจบครับทิฟฟานี่สแต็กตันใส่ Pretty Moonsault กดนับ 3 เอาชนะไปได้ ในด้านของแมตช์นี้นะครับเรามองว่ามันไม่น่าจะมีstory อะไรกันต่อ เพราะว่าเอาจริงๆ มันก็เป็นการจับยัดพอสมควรนะครับเราเนื้อเรื่องหรือว่าการปล้ำเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรตุกติกทำให้ที่แบบจะต้องมีเรื่องค้างคาใจกันแล้วก็ไปมีเรื่องกันต่ออะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่าถ้ามันจะมีเนื้อเรื่องกันต่อทุกคนทางที่สามารถไปต่อได้เนี่ยก็มีแค่ทริสตาตัสจะต้องกลับมา turn heel ใส่ทิฟฟานี่อาจจะมาแบบแสดงความยินดีและสุดท้ายก็ต่อยหน้ากันอะไรแบบนั้น เพื่อให้เรื่องราวเนี่ยมันดำเนินต่อไป แต่ถ้ามาทำในรูปแบบนี้ครับ มันก็จะซ้ำรอยกับตอนที่ทริช สตราตัสกลับมาคราวที่แล้ว ที่มาจับคู่กับโซอี้สตาร์กแล้วก็กลายเป็นตัวแสบไปด้วยกันทั้งคู่ แต่ว่าผมก็คิดว่าถ้าทิฟฟานี่เนี่ยมันมีเนื้อเรื่องอื่นๆ ที่หลุดไปจากพวกแบบไนอาแจ็คเนโอมิไอตัวซ้ำๆที่มาชิงแชมป์ในช่วงนี้นะฮะก็น่าจะดี แต่ว่าครับคนต่อไปที่จะมาชิงแชมป์กับทิฟฟานี่เนี่ยก็เป็นเจดคาเกลนั่นเองนะครับ ก็เป็น Queen of the Ring ใช่ไหมที่จะไปชิงแชมป์กันใน Summer Slam นะครับตอนนี้เนี่ยเนื้อเรื่องของทิฟฟานี่มันก็น่าจะมีเรื่องของเจดคาเกลเข้ามา ซึ่งก็จะเป็นการตัดทริช สตราตัสออกไปจากสมการนะครับ ก็จะไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรกันต่อหลังจากนี้นั่นเอง คู่ 5 ครับ แมตช์แบบไม่มีกติกา โดยมีกรรมการพิเศษเป็นเบียนก้าเบลแลเจดคาเกลเจอกับเนโอมิ ตัวแมตช์โอเคนะครับ การเคลื่อนไหวและการใส่ท่าเนี่ยมันไม่ได้สมบูรณ์เท่าไหร่ทุกคน แต่ข้อดีของแมตช์นี้ก็คือมันใช้ของใช้อุปกรณ์กันเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่นะครับ คือแบบอาจจะไม่ได้เยอะมากมายนะ ไม่ได้หยิบออกมาเป็น 10-20 อันอะไรแบบนั้น แต่ว่าในการใช้งานเนี่ยมันได้ใช้งานอย่างคุ้มค่า ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้โต๊ะถังนะครับ มันเอามาใช้ได้อย่างไม่น่าเกลียดอะไม่ได้เอาขึ้นมาเป็นพ็อปเวทีเฉยๆ แม้ตอน setting อุปกรณ์ต่างๆ มันจะดูแปลกๆไปสักหน่อยนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วตัวแมตช์ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ตอนจบเจดคาเกลใส่เจเด็ดจากเชือกฟาดกับโต๊ะกดนับ 3 เอาชนะไปได้ ในด้านของแมตช์นี้ครับผมมองว่า 2 คนนี้เนี่ยมันน่าจะจบกันได้แล้วนะ คือแบบมึงตีกันตั้งแต่ WrestleMania นึกออกปะแล้วก็หายไปแป๊บนึง แล้วก็มาตีกันใหม่ แล้วก็มาลากยาวมายันอีเวนต์นี้นะครับ คือเนื้อเรื่องเนี่ยมันเหมือนกับจะมีนะตอนแรกจริงๆเราเห็นข่าวมาว่ามันจะมีเนื้อเรื่องกับแบบเจดคาเกลเนโอมิเบียนกาเบแลนะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเบียนกาเบแลดันมาบาดเจ็บซะก่อน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นนิ้วหัก แล้วพอตอนนี้เนี่ยเบียนกาเบแลกลับมาแล้วนะครับเนื้อเรื่องมันก็อาจจะกลับมาเดินอีกรอบหรือเปล่า คือถ้ามันมีเบียนกาเบแลเข้ามา มันก็น่าจะมีเรื่องราวอะไรไปต่อกันได้นะครับเนื้อเรื่องการไล่ตีกันง่อยๆเนี่ยมันน่าจะหายไปแล้วกลับมาเป็นเนื้อเรื่องเพื่อนรักหักเหลี่ยมแค้นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ คู่ 6 ครับ Battle Royale ผู้ชนะจะได้ไปชิงแชมป์ใน Cash in Paris นะครับผมตัวแมตช์โอเค คือเราเห็นว่ามันพยายามมี spot อะไรต่างๆ มากมายทุกคน แต่ประเด็นก็คือมันไม่ได้ใหญ่อย่างที่คิดนะฮะ บางช่วงมันเป็นแค่การเข้ามาต่อยกันตบกันเตะกัน แล้วก็นอนหงายไปซะดื้อๆนะครับ มันไม่ได้มีการทุ่มไม่ได้มีจังหวะที่ตื่นเต้นเร้าใจอะไรแบบนั้น และด้วยความที่จำนวนคนมันเยอะทุกคนมันก็เลยนัวกันไปหมด จนไม่รู้ว่าเราจะโฟกัสกับอะไรดีนะครับ บางทีเนี่ยมันดูเกะกะกันเกินไปด้วยซ้ำช่วงท้ายมีจังหวะที่น่าจะได้โชว์ของกันอย่างจริงจังในตอนที่เหลือ 3 คนสุดท้ายนะครับ แต่ว่ามันกลายเป็นช็อตสั้นๆ เท่านั้นฮะ ไม่ได้มีการแบบใส่ท่า ไม่ได้มีการโชว์พลังกันอย่างจริงจัง ซึ่งก็น่าเสียดายมากๆนะครับ ทั้งๆที่มันเป็นไฮไลท์ของแมตช์แท้ๆ ตอนจบสเตฟานีวาแคร์กลายเป็นผู้ชนะตอนสุดท้ายครับ จะได้ไปชิงแชมป์ใน Cash in Paris คู่ 7 ครับ ชิงแชมป์ Women World Champion Iyo Sky เจอกับ Rhea Ripley ตัวแมตช์ออกมาดีเลยครับทุกคน คือทุกอย่างในแมตช์เนี่ยมันค่อนข้างครบมากๆ ทั้งการเรียงแมตช์การพลิกกลับความเร็วความช้าทุกอย่างมันออกมาดีมากๆ แถมท่าต่างๆที่ใส่กันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ เรียกได้ว่ามีช่วงให้ตื่นเต้นตลอดเวลาทั้งแมตช์จริงๆ คือไม่ใช่แค่ลุ้นช่วงท้ายว่าแบบใครจะชนะใครจะแพ้ช่วงท้ายนะ แต่ว่าความตื่นเต้นเนี่ยมันเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับ ในช่วงต้นมันคือความตื่นเต้นในการเห็นเทคนิคพลิกไปพลิกมาช่วงกลางเนี่ยมันเป็นการแย่งชิงจังหวะ และช่วงท้ายมันก็เป็นช่วงลุ้นที่ดีนะครับ ถือว่าแบบสุดยอดมากๆ แถมในช่วงท้ายของแมตช์อ่ะมันยังมีความเข้มข้นในการไปอัดกันนอกสนามนึกออกไหมไม่ใช่แค่ service คนดูแบบเดินไปต่อยกันเออแฮ่เออแฮ่แล้วก็จบเข้ามาในสนาม แต่ว่ามันยังมีการแบบอัดกันมีการกระโดดนะครับเพื่อเพิ่มความเข้มข้นความบาดเจ็บให้หนักมากที่สุด แล้วพอมาซัดกันในเวทีช่วงสุดท้ายเนี่ยเรียกได้ว่าทุลักทุเลแล้วก็สนุกสนานมากๆนะครับ ตอนจบครับเนโอมิออกมา cash in เอาชนะไปได้ ในแมตช์นี้ครับตัวแมตช์ยอดเยี่ยมนะฮะบอกได้เลยว่าทำได้ดีมากจริงๆ แต่เราก็จะต้องมาพูดกันในเรื่องของการ cash in นั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วผมโอเคนะสำหรับการที่เนโอมิ cash in และได้แชมป์โลกไป เพราะว่าตอนนี้ต้องยอมรับครับว่าเนโอมิกับแก๊งใน SmackDown เนี่ยมันเปื่อยมากๆแล้วทุกคน คือมันเจอกันมันสู้กันมันเถียงกันจนเละเทะไปหมดแล้วอะคือ ไม่มีเรื่องจะพูดแล้วเนอะปะไม่มีหัวข้อใหม่ที่มันจะต้องมาตีกัน ก็เลยทำให้การย้ายไปฝั่ง Raw ของเนโอมิเนี่ยก็อาจจะทำให้มีรสชาติใหม่ๆขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกัน คือถ้าไม่นับเรื่องของฝีมือแล้วเนี่ยเรามองว่านี่เป็นไอเดียที่ดีในการเปลี่ยนรสชาตินะครับ แต่ในแง่ของฝีมือฮะก็ต้องบอกตามตรงว่ามันไม่น่าประทับใจเท่าไหร่ทุกคน แล้วก็สเตฟานีวาแคร์นะครับที่กลายเป็นผู้ชนะก็จะได้ไปชิงแชมป์ใน Cash in Paris นะครับก็อาจจะเจอกับเนโอมินี่แหละ แต่ก็นะเรารู้สึกว่า ถึงแม้เนโอมิจะดูฝีมือไม่ถึงนะฮะแต่เราก็มองว่า นี่มันคือความน่าสนใจของกระเป๋า Money the Bank อะทุกคน มันทำให้ใครก็ได้กลายมาเป็นแชมป์คนใหม่ ไม่ว่าจะเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมก็ตามนะครับ เหมือนตอนที่ นิกกี้ครอสนะครับที่กลายเป็นแบบซูเปอร์ฮีโร่อะไรเนี้ย ตอนนั้นเนี่ยนางก็ใช้กระเป๋าเพื่อประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน เราก็รู้สึกว่านี่ก็เป็นเสน่ห์ของกระเป๋า Money the Bank ส่วนจะเป็นแชมป์ได้นาน หรือได้รับการยอมรับจากคนดูหรือไม่ นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเส้นทางของเนโอมิเนี่ยจะเป็นยังไงต่อนะฮะ โดยสรุปครับถือว่าอีเวนต์นี้เนี่ยเป็นอีเวนท์ที่ไม่แย่นะ ทุกคนทั้งโชว์เนี่ยมันทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะช่วงที่น่าเบื่อไปหน่อยก็อาจจะเป็นช่วงของ Battle Royale นี่แหละ ที่คนมันเยอะแต่ว่ามันไม่ได้แบบมีอะไรที่น่าสนใจ คุณภาพมันค่อนข้างที่จะแตกต่างจากแมตช์อื่นๆนะครับแต่ว่าในคู่เอกครับก็ถือว่าทำได้ดี รวมทั้งในคู่เปิดเช่นเดียวกัน ก็ทำตัวแมตช์ออกมาได้ไม่แย่เลยนะครับถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจ ถ้าให้ผมแนะนำครับก็ดูแค่คู่ของ คู่แรกนะครับที่เป็นเบกกี้ลินช์ป้องกันแชมป์คู่ของ สเตฟานีนะครับที่เจอกับทริสตาตัสแล้วก็คู่เอกนะครับที่ เป็นเลียริปลีย์กับอีโอสกายที่เจอกัน 3 คู่นี้ก็น่าจะเป็นไฮไลท์ของอีเวนต์นี้ ส่วนคู่อื่นๆอย่างแบบ NXT Champion Tag Team Champion นะครับหรือว่าจะเป็นแมตช์กฎไม่มีกฎกติกาเจคาเกลเนโอมิอะไรเงี้ยแล้วก็ Battle Royale พวกเนี้ย ดูก็ได้ไม่ดูก็ได้นะครับคือแบบมันไม่ได้สนุกปานนั้นอะแต่ว่าไอ้3คู่ที่แนะนำก็คือคู่เอกคู่ของทิฟฟานี่แล้วก็คู่เปิดนะครับถือว่าทำได้ดีเลยก็มีความสนุกสนานอยู่ในนั้นก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Evolution ปี 2025 ถ้ามันมีอีกผมว่ามันก็น่าสนใจอยู่ด้วยคุณภาพของแมตช์ในอีเวนต์นี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ